ก่อนหน้านี้นะครับผมได้รีวิวภาพยนตร์เกาหลีจากปี 2003 เรื่อง Memories of Murder ฆาตกรรมความตายและสายฝนนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้มันก็ดีเหมือนกัน แต่วันนี้นะครับจะมารีวิวหนังเกาหลีที่เขาบอกกันว่านี่คือสุดยอดหนังเกาหลีที่เทพที่สุดเป็นอันดับที่ 2 รองจาก Parasite นั่นก็คือเรื่อง Oldboy เคลียร์บัญชีแค้นจิตโหด โอบอยนะครับหรือชื่อในภาษาไทยคือเคลียร์บัญชีแค้นจิตโหดกำกับโดยผู้กำกับพานชอนวุกนำแสดงโดยชอยมินซิกยูจีแทและก็คางเคจังออกฉายครั้งแรกไปในปี 2003 มีความยาวประมาณที่ 1 ชั่วโมง 59 นาทีเรท R ประเภทแอคชั่นดราม่าและก็มิส t ต r รีดัดแปลงมาจากมังงะในชื่อเดียวกันอย่างโอบอยของคุณการอน ทสุชิยะและ โนบุอากิเมอิชินะครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของโอแทซูชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นพ่อคนนะครับแต่เขาเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้และเป็นคนที่ชอบสร้างปัญหานะครับ จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีบุคคลปริศนากลุ่มหนึ่งเนี่ยลักพาตัวเขาแล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งเนี่ยเป็นเวลานานถึง15 ปี โดยที่ในห้องนั้นไม่มีอะไรเลยนอกเสียจากทีวีครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยจะต้องดูทีวีกินเกี๊ยวซ่าแล้วก็ฝึกร่างกายนะครับ พอเขาออกมาเนี่ยเขาจะต้องตามหาว่าใครเป็นคนจับเขาเข้าไปอยู่ในห้องนั้นเป็นเวลานานถึง15 ปีหนังเรื่องนี้นะครับจะเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่เอาข้อดีๆเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังแอคชั่นจากเกาหลีครับที่บอกตรงๆเลยว่าหนังแอคชั่นเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนังที่เถื่อนมาก ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังอาร์ตเฮาส์แอคชั่น โดยที่โอบอยเนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยซึ่งเอาข้อดีๆเนี่ย ผมเนี่ยเคยดูมาแล้วรอบนึงเมื่อ3 ปีที่แล้ว นะแต่ หนังเรื่องนี้เนี่ย ซึ่งโอบอยเนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่มันจะแบบ ซึ่งตัวพระเอกเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องสืบว่าเนี่ยใครเนี่ยเป็นคนจับเขาเนี่ยเป็นเวลานานถึง15 ปีแล้วแรงจูงใจของคนที่จับตัวเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องนั้นกินทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องกินเกี๊ยวซ่าและดูทีวีทุกวันเนี่ย เป็นยังไง ซึ่งการสืบของตัวพระเอกเนี่ยจะไม่ใช่แบบ การสืบเนี่ยจะไม่เหมือนกับแบบเขาไม่ใช่นักสืบครับเขาเป็นคนธรรมดาที่ถูกไอเวรนั้นจับไป โดยที่ ตัวเขาเองเนี่ย จะสืบด้วยแบบวิธีแบบเถื่อนๆครับอะไรพวกเนี้ยอย่างออกมาแล้วเนี่ยก็มาต่อยกับพวกนักเลงเลย โดยที่หนังเรื่องโอบอยเนี่ย มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งเนี่ยที่โอแทซูเนี่ยรู้ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ซึ่ง คนที่ไปก่อเหตุฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมนั้นเนี่ย มันมีการปรากฏรูปภาพของโอแดซูด้วยซึ่งทำให้ตัวของโอแดซูนั้นโกรธอย่างหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ไปก่อเหตุฆาตกรรมฆ่ายกครัวครอบครัวเขาหรอกไม่ได้ฆ่าเมียเขาอะไรพวกเนี้ย โดยที่หนังเรื่องโอบอยเนี่ยมันจะมีการตีความครับ ซึ่ง ในหนังเรื่องนี้เนี่ยมดเนี่ยสิ่ง เนี่ยผมตีความได้เลยเนี่ยก็คือมดเนี่ยในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะสื่อให้เห็นถึงความเหงาของมนุษย์อะไรพวกเนี้ย ส่วนแบบเหตุที่ตัวพระเอกเนี่ย เหตุที่เขาเนี่ยตัดลิ้นเนี่ย การตัดลิ้นในหนังเรื่องโอบอยเนี่ย มันจะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการไถ่บาป เพราะว่าตัวเขาเนี่ยไปทำบาปอย่างมหันต์ คือ เอาอย่างนี้นะ เหตุที่น้องสาวของลีวูจินเนี่ยท้องเนี่ยมันไม่ได้มาจากอวัยวะเพศ นะแต่มันมาจากลิ้นนะครับนั่นเองซึ่งทำให้พระเอกเนี่ยเอาเรื่องเนี่ยไปพูดอย่างโจ่งแจ้ง และต่อมาเนี่ยน้องสาวของลีวูจินเนี่ยท้องขึ้นมาจริงๆจนทำให้น้องสาวเนี่ยคิดสั้นไปในที่สุดซึ่งมันส่งผลทำให้ลีวูจินเนี่ยต้องจับ ตัวของพระเอกเนี่ยไปขังไว้ในห้องเป็นเวลานานถึง15 ปี ซึ่งฉากที่เป็นฉากเด็ดสุดๆเนี่ยคือฉาก ต่อสู้กันในฮอลเวย์ซึ่งเป็นฉาก long take นะครับโดยที่หนังเรื่องนี้เนี่ยชนะรางวัลแกรนด์พริกซ์จากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในปี 2004 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีรีเมคอยู่ 2 อัน ฉบับแรกเนี่ยมันจะเป็นฉบับอินเดียซึ่งถูกวิจารณ์อย่างหนักเนี่ยและมันส่งผลทำให้สตูดิโอที่สร้างโอบอยฉบับบอลิวูดเนี่ย ต้องถูกสั่งปิดแล้วก็อีกฉบับหนึ่งเนี่ยคือฉบับสไปค์ลีซึ่งก็ออกมาห่วยเหมือนกันอะไรพวกเนี้ย ซึ่งโอบอยทั้งสองฉบับทั้งฉบับบอลิวูดและฉบับสไปค์ลีเนี่ยอย่าไปดูนะครับ ดูโอบอยที่เป็น original ดีกว่า ซึ่งคะแนนที่ผมให้เนี่ยผมจะให้คะแนนไปที่ 10 เต็ม 10 ไปเลยครับซึ่งผมชอบหนังเรื่องนี้มาก แล้วหากคุณชอบหนังล้างแค้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย